เจ้าสาวหัวเหม็น ตอนที่สอง เมื่อสัญญาณเริ่มการแข่งขันรอบสุดท้ายดังขึ้น หญิงสาวทุกคนต้องเดินเข้าไปในป่า และหาทางกลับหมู่บ้านให้ทันเวลา แต่ระหว่างทาง หญิงสาวหลายคนที่ดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ ที่ลินจีและพรรคพวกแอบใส่สมุนไพรไว้ ก็เริ่มรู้สึกเวียนหัวและหมดแรง พวกเธอเริ่มเดินหลงทาง และบางคนถึงกับเป็นลม ลินจียืนดูอยู่ที่ไกลๆ และหัวเราะอย่างสะใจ อีกไม่นาน ข้าก็จะเป็นเจ้าสาวของทูนหัวแล้ว ลินจีกระซิบกับตนเอง แต่ในขณะเดียวกัน จันหอมที่เดินนำหน้าอยู่ เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เธอพบหญิงสาวบางคนล้มอยู่บนพื้น ใบหน้าซีดเซียว เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเจ้าถึงอ่อนแรงแบบนี้ หญิงสาวคนหนึ่งเงยหน้ามองจันหอมด้วยดวงตาอ่อนล้า ข้าไม่รู้ ข้ารู้สึกมึนหัว ตั้งแต่ดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ที่ลินจีให้มา จันหอมเบิกตากว้างทันที ลินจี เธอกล้าเล่นสกปรกขนาดนี้เลยเหรอ จันหอมไม่รอช้า เธอรีบใช้สมุนไพรจากกระเป๋าของเธอ แก้อาการมึนงงของหญิงสาว พร้อมกับช่วยพวกเธอให้ลุกขึ้นมาใหม่ แม้เวลาจะเหลือน้อย แต่จันหอมก็ตัดสินใจว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในขณะที่ลิ้นจีมั่นใจว่าแผนของเธอได้ผล เธอรีบเดินนำล่วงหน้าไปยังหมู่บ้านเพียงลำพัง แต่ทันใดนั้นเอง เธอเหยียบเข้ากับกับดักของชาวบ้านที่วางไว้ ช่วยข้าด้วย มีใครอยู่ไหม แต่รอบตัวเธอมีเพียงความเงียบและเงามืดของป่า ลิ้นจีเริ่มหวาดกลัว ในขณะนั้นเอง เงาหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากหลังพุ่มไม้ มันคือหมาป่าตัวใหญ่ ที่กำลังมองเธอด้วยดวงตาดุร้าย ไม่ อย่าเข้ามา เธอพยายามดึงขาออกจากกับดัก แต่เจ็บเกินกว่าจะขยับไหว ทันใดนั้นเอง กลิ่นแปลกๆก็ลอยมาตามลม หมาป่าชะงักและเริ่มถอยหลัง มันครางเบาๆแล้วรีบวิ่งหนีไป อะ อะไร ลินจีหายใจหอบ เธอเงยหน้าขึ้นมา เห็นเงาของใครบางคนเดินเข้ามาใกล้ นั่นคือจันหอมนั่นเอง จันหอมถอนหายใจ ดูเหมือนเจ้าจะตกหลุมพรางของตัวเองสินะ ลินจีกัดฟันแน่น ข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า จันหอมส่ายหน้า ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเอาคืน ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยทุกคน รวมถึงเจ้า จันหอมใช้กิ่งไม้ทำเป็นคานงัดกับดักออกจากขาของลิ้นจี ก่อนจะช่วยเธอพยุงตัวขึ้น ลิ้นจีมองจันหอมอย่างไม่อยากเชื่อ ทำไม ทำไมเจ้าถึงช่วยข้า ทั้งๆที่ข้าทำร้ายเจ้า จันหอมยิ้มบางๆ เพราะข้าไม่อยากให้ใครต้องเจ็บปวด หรือถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่ว่าเขาจะเป็นมิตร หรือศัตรู ลิ้นจีนิ่งไป สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความอิจฉาเริ่มสับสน จากนั้นจันหอมก็พาลิ้นจีกลับไปสมทบกับหญิงสาวคนอื่นๆที่เธอช่วยไว้ และพาทุกคนเดินออกจากป่า กลับไปยังหมู่บ้านด้วยความปลอดภัย เมื่อทูนหัวเห็นจันหอม กลับมาพร้อมกับหญิงสาวคนอื่นๆที่เธอช่วยเหลือไว้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ทูนหัวมองจันหอมอย่างชื่นชม นางไม่ใช่แค่เอาตัวรอดได้ แต่ยังช่วยคนอื่นอีกด้วย ลุงชมเดินออกมาด้วยสีหน้าสงสัย เกิดอะไรขึ้น ทำไมมีคนได้รับบาดเจ็บมากขนาดนี้ หญิงสาวหลายคนเริ่มพูดถึงเรื่องน้ำสมุนไพรที่ได้จากลิ้นจี่ และการที่พวกเธอหมดแรงอย่างผิดปกติ ทูนหัวหันไปมองลิ้นจี่ที่ยืนก้มหน้าหลบสายตาทุกคน ลิ้นจี่ นี่มันเรื่องจริงหรอ ลิ้นจี่ตัวสั่นและกัดริมฝีปากแน่น ข้า ข้าแค่ แต่เมื่อเห็นสายตาของชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เธอก็รู้ว่าตนเองไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ลิ้นจี่น้ำตาคลอ ข้าแค่ไม่อยากแพ้ ข้าไม่อยากเสียเจ้าไป ทูนหัวถอนหายใจ เฮ้ย แต่เจ้าเลือกใช้วิธีสกปรก เจ้าทำร้ายคนอื่น เพียงเพราะความเห็นแก่ตัวของเจ้าเอง ลิ้นจี่รู้ว่าตนเองหมดสิทธิ์แล้ว เธอเพียงก้มหน้ารับโทษ ในขณะที่จันหอมยืนอยู่ท่ามกลางหญิงสาวที่เธอช่วยไว้ ด้วยใบหน้าที่อ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยเมตตา และในขณะนั้นเอง จู่ๆ ทุกคนก็ได้ยินเสียงหอนดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ลุงชมขมวดคิ้วแน่น เสียงหมาป่า ทำไมพวกมันถึงมาใกล้หมู่บ้านเราขนาดนี้ ทูนหัวรีบคว้าดาบของเขา เตรียมพร้อมรับมือพวกมัน ทุกคนเตรียมตัว ปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ ไม่กี่อึดใจต่อมา ฝูงหมาป่านับสิบตัว ก็พุ่งทะลวงเข้ามาในหมู่บ้าน ดวงตาของพวกมันเป็นประกายสีแดง กรามเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมคม พวกมันกระโจนเข้าโจมตีทุกอย่างที่ขวางหน้า ชาวบ้านบางคนเริ่มหนีตาย บางคนพยายามใช้คบไฟและอาวุธต่อสู้ แต่ฝูงหมาป่าแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาคิด ทูนหัวกัดฟัน มันไม่ใช่หมาป่าธรรมดา มีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ เมื่อจันหอมเห็นดังนั้น เธอไม่อาจยืนดูอยู่เฉยๆได้ เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เธอเดินไปกลางหมู่บ้าน แล้วปล่อยให้กลิ่นจากหัวของเธอแผ่กระจายออกไป กลิ่นที่เคยทำให้ผู้คนรังเกียจ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นกลิ่นที่เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด หมาป่าทุกตัวหยุดนิ่ง พวกมันเริ่มส่ายหน้า ดวงตาที่เคยดุร้ายกลายเป็นสับสน จากนั้นพวกมันก็เริ่มร้องโหยหวน ก่อนจะวิ่งหนีไปในความมืด ชาวบ้านทั้งหมดต่างตกตะลึง พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่า กลิ่นของจันหอมสามารถขับไล่สัตว์ร้ายได้ ทุกคนในหมู่บ้านต่างชื่นชมความกล้าหาญของจันหอม รวมถึงทูนหัวด้วย หลังจากที่หมาป่าหนีไปหมดแล้ว ชาวบ้านเจอชายลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ที่ชายป่า ทูนหัวตรงดิ่งเข้าไปหาชายลึกลับ แล้วเขาก็พบว่าชายลึกลับคนนี้ คือคนเดียวที่แอบคบกับลินจีเมื่อหลายปีก่อน เจ้าเป็นคนทำให้หมาป่าบุกหมู่บ้านของเราใช่ไหม เจ้าทำไปเพื่ออะไร ทูนหัวถามชายลึกลับ ใช่ ข้าเอง ข้าทำไป เพราะไม่อยากให้ใครแย่งลิ้นจี่ไปจากข้า ทูนหัวหรี่ตามองเขาอย่างไม่เชื่อ ก่อนจะก้าวไปข้างหน้า ถ้าเจ้ารักเธอจริง เจ้าคงไม่ทำลายหมู่บ้านนี้เพื่อแย่งเธอ ทูนหัวกล่าว ข้ายอมทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้อยู่กับเธอ ทูนหัวส่ายหน้า สิ่งที่เจ้าทำไม่ใช่เพราะรัก เจ้าทำเพราะเจ้ารักแต่ตนเองต่างหาก ข้ากับลิ้นจี่เราจบกันไปนานแล้ว ตอนนี้เราเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น ครั้งนี้เจ้าทำผิด เจ้าต้องรับโทษในสิ่งที่เจ้าก่อ และข้าหวังว่าเจ้าจะเป็นคนที่ดีขึ้น หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านไป ลุงชมได้เรียกทุกคนมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้าน เพื่อให้ทูนหัวประกาศว่าใครจะได้เป็นเจ้าสาวของเขา ทูนหัวยืนอยู่กลางวงล้อมของชาวบ้าน ดวงตาคมเข้มกวาดมองไปที่หญิงสาวที่ผ่านบททดสอบทั้งหมดมาจนถึงตอนนี้ เขาเห็นลิ้นจี่ที่ยืนก้มหน้าด้วยความอับอาย และจันหอมที่ยืนอยู่ท่ามกลางหญิงสาวคนอื่นๆ ด้วยท่าทีอ่อนโยน ทูนหัวสูดหายใจลึก ก่อนจะก้าวเข้าไปตรงหน้าจันหอม ข้าตัดสินใจแล้ว เจ้าสาวของข้า คือจันหอม เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน บางคนแสดงความตกใจ บางคนยิ้มด้วยความดีใจ จันหอมเบิกตากว้าง มองทูนหัวด้วยความไม่เชื่อสายตาตนเอง จันหอมน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ทูนหัว เจ้าล้อข้าเล่นหรือเปล่า ทูนหัวส่ายหน้าและยิ้มออกมาจางๆ ข้าพูดจริงจันหอม ข้าต้องการให้เจ้ามาเป็นภรรยาของข้า จันหอมเม้มริมฝีปากแน่น ก่อนจะเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาสับสน แต่ทำไม ทำไมเจ้าถึงเลือกข้า เจ้าลืมไปแล้วหรือว่า ข้ามีกลิ่นเหม็นที่เจ้ารังเกียจมาตลอด ทูนหัวนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้จันหอมอีกนิด ใกล้จนเขาสามารถมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอได้ ทูนหัวพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ ข้าเคยรังเกียจเจ้ามาตลอด ข้าเคยคิดว่าเจ้าคือเด็กหญิงหัวเหม็น ที่ไม่มีทางเป็นที่ต้องการของใคร เฮ้ย แต่ข้าโง่เอง ที่เคยมองเจ้าแค่เพียงกลิ่นของเจ้า ข้ามัวแต่สนใจสิ่งที่ไม่สำคัญ จนมองข้ามหัวใจของเจ้าที่งดงามและแข็งแกร่งที่สุด จันหอมมองเขาด้วยสายตาหวั่นไหว เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะพูดอะไรแบบนี้ออกมา ทูนหัวยิ้มบางๆ กลิ่นของเจ้ามันทำให้ข้าต้องเอาผ้าปิดจมูกมาตลอดก็จริง แต่มันก็เป็นกลิ่นที่ช่วยชีวิตพวกเรา กลิ่นที่ขับไล่ฝูงหมาป่า กลิ่นที่ข้าเคยรังเกียจ แต่กลับกลายเป็นกลิ่นที่มีค่าที่สุด ข้าไม่ได้เลือกเจ้าเพราะสงสารหรือเพราะความจำเป็น ข้าเลือกเจ้าเพราะข้ารู้แล้วว่า ไม่มีใครเหมาะที่จะยืนเคียงข้างข้าได้เท่าเจ้าอีกแล้ว จันหอมรู้สึกถึงน้ำตาที่เอ่อล้นขึ้นมาที่ขอบตา เธอไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ จันหอมยิ้มทั้งน้ำตา ข้า ข้าคิดว่า ข้ากำลังฝันอยู่ ทูนหัวยิ้มก่อนจะยื่นมือไปหาเธอ ถ้ามันเป็นความฝัน ก็ให้ข้าได้เป็นคนที่เดินไปพร้อมกับเจ้า บนเส้นทางนี้ได้ไหม เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน จันหอมมองมือของเขา ก่อนจะยื่นมือของเธอไปจับเขาไว้แน่น เสียงเชียร์และเสียงปรบมือของลุงชมและชาวบ้านดังขึ้นไปทั่วหมู่บ้าน การแข่งขันจบลงแล้ว และจันหอมคือเจ้าสาวของทูนหัว ไม่ใช่เพราะเธอสวยที่สุด แต่เพราะเธอคนที่มีค่าที่สุดในสายตาของทูนหัว